ผมรู้จักกับเขาเมื่อสามปีที่แล้วครับคือเขาได้จัดคอนเสิร์ตร่วมกับลุงพลเพื่อนผมเนี่ยได้ไปรับงานในการที่เก็บภาพในงานคอนเสิร์ตทางเพื่อนก็เลยชวนผมมาช่วยงานหลังจากนั้นจบแล้วก็ไม่ได้เจอกันประมาณสามปีมาปีที่แล้วผมไปเก็บภาพช่วยพี่คนหนึ่งเหมือนกันไปเจอเขาที่แถววัดไร่ขิงในงานคอนเสิร์ตเขาให้ผู้จัดการเขามาบอกผมว่าไปรอหลังเวทีพอไปเสร็จปุ๊บเขาก็เข้ามากอดผม แล้วผู้จัดการก็บอกว่ามันเริ่มไม่ดีแล้วนะอะไรเงี้ยแล้วนี่เขาก็เลยให้ผู้จัดการเขาเนี่ยมาขออ่าเบอร์กับไลน์ด้วยความรู้สึกว่าเอ้ยดีใจน่าจะมี connection มีงานต่ออะไรเงี้ยครับอีกวันหนึ่งเขาก็โทรมาคุยไลน์มาคุยอะไรเงี้ยครับก็ถามไปเรื่องของอ่ารายได้ว่าทำงานอะไรอยู่อะไรเงี้ยครับก็โอนเงินมาให้ใช้
ครับ
ห้าพัน บาทแล้วคุยกันมาสัก สองสาม วันเขาก็ได้พูดว่าเขาตามหาผมมานานแล้ว ชอบผมตั้งแต่สามปีที่แล้วแล้วมันเหมือนพรหมลิขิตเขาให้มาคุยงาน
ครับ
ให้ผมไปหาที่งานคอนเสิร์ตเล่นคอนเสิร์ตจบเขาก็ชวนผมไปกินข้าวนี่ก็เลยมีการคุยกันเรื่อยมาในระยะเวลาไม่กี่วันเขาก็ให้ผมมาหาที่บ้านเขาก็เลยบอกว่างั้นเอางี้คือมาอยู่ที่นี่เลยไหมก็คือมาช่วยงานด้วยเรื่องการขับรถที่พักอาหารการกินอย่างเงี้ย
ได้เงินเดือนไหม
ได้ครับ
เดือนเท่าไหร่
สองหมื่นครับ
คุณมาคบหญิงลีตอนนั้นน่ะตัวคุณเองเนี่ยมีแฟนอยู่แล้วไหม
ไม่มีครับ
แล้วคุณรู้ไหมว่าหญิงลีเขามีแฟนอยู่แล้ว
คือก่อนหน้านี้รู้ครับก่อนเมื่อผมมาเคยนั่งดื่มนั่งอะไรกับแฟนเขาเมื่อสามปีก่อนด้วยจนมาวันนั้นน่ะที่เข้าไปอยู่ในบ้านที่มีการเริ่มพูดคุยกันเรื่องการเข้าบ้าน
ครับ
ผมได้ทักท้วงแล้วว่า แฟนคนเนี้ย ยังอยู่ไหมอะไรเงี้ยใช่ใช่ครับเขาก็บอกว่าเขาห่างกันไม่ได้มีความสัมพันธ์ในเรื่องของแฟนผู้ชายคนนี้ก็ทำหน้าที่ของเขาไปในงานของรีสอร์ท
พี่คนนี้อยู่ไหม
แล้วถ้าวันนั้นคุณรู้ว่าเขายังคบกันอยู่คุณจะคบไหม
มันก็ต้องเข้าไปด้วยในฐานะนายจ้างกับลูกจ้างครับเพราะมันจะไปคบแบบนั้นนะมันอยู่กันไม่ได้หรอกครับเพราะเรื่องนี้ทางครอบครัวเขาก็รู้นะก็มีบางคนในสถานการณ์ก็รู้เหมือนกันหลังจากนั้นมาเขายังเคยพาผมไปรีสอร์ทอีกเขาไปเปิดห้องให้ผมซึ่งคนที่เปิดก็เป็นพี่ไม้เขาขอให้ผมใส่หมวกกับใส่แมสซึ่งพี่
ไม่ได้
อืม
ไม้จำผมไม่ได้
อ่ะแล้วคุณไม่ถามมาเพื่ออะไรอ่ะ
เขาบอกว่าเขา ไม่อยากแบบว่าเปิดเผยผมแบบโดยเร็วเกินไปเพราะว่ากลัวว่าพี่ไม้จะตั้งรับไม่ทันแบบรักษาน้ำใจของพี่ไม้ด้วยแล้วสิ่งที่มันชัดกว่านั้นว่ายังไม่เคลียร์คือหนึ่งเขาเข้ามาเจอกันเขาก็กอดกันหอมกันทำให้ผมรู้สึกแบบไม่โอเคมากขึ้นผมก็แบบเริ่มจะทำตัวให้เขารับรู้นะว่าเฮ้ยผมเสียใจนะโดยการที่แบบออกมานั่งนั่งหน้าระเบียงแล้วเปิดเพลงแบบ
อืม เปิดเพลงดังๆ
ดังๆไงครับผมก็ส่งแชทหาเขาว่าไหนบอกคุณเคลียร์แล้วคุณจบแล้วทำไมคุณมาทำเนี้ยคุณไม่เห็นใจผมเหรอแล้วเขาก็ส่งข้อความมาหาผมว่าจะนั่งอยู่ทำไมเข้าไปนอนดิอะไรเงี้ยดูอย่างงี้มันก็เจ็บครั้งที่สามก็คือในวันนั้นนะเขากลับมาที่รีสอร์ทที่เขาบุรีรัมย์แล้วเขาอ่ะจะบินกลับมาที่กรุงเทพให้ผมไปรับที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ครับ
ผมก็ไปรับในจุดหมายคือถึงกลับบ้านกลับบ้านมาอยู่ด้วยกันแต่พอในระหว่างทางเนี่ยเขาบอกผมว่าไปนอนบ้านแม่ใจดีกันไหมท่าทางเขาเนี่ยกังวลลุกลี้ลุกลนอะไรเงี้ยผมถามว่าคุณเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยเขาบอกไม่มีอะไรเขาเข้าไปห้องนอนของแม่ใจดีคุยโทรศัพท์ประมาณชั่วโมงเกือบสองชั่วโมงพอเขาออกมาเนี่ยเขาบอกว่าพี่ไม้จะมานะมาได้ไงอ่ะเขาบอกมารับมารับหญิงกลับ
คุณเจอวันนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับเจอวันนั้นเลย
คือไม้เดินเข้ามาในบ้าน
ใช่ครับ
แล้วเจอคุณ
เจอครับ
แล้วเขาพูดคุณว่ายังไง
เขาก็มาถึงเขาเดินมามองหน้าเขาถามว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นอ่าผมก็บอกว่าตอนนี้คือผมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงคือเขาบอกว่าเขาเคลียร์กับพี่แล้วเขาก็บอกว่าจะหยุดไหม จะจบไหมเขาผมก็บอกว่าอ่ะในเรื่องของความรักเนี่ยพี่ไม่สามารถห้ามได้หรอกว่าห้ามให้คนเนี้ยไม่รักคนเนี้ยได้
เพราะตอนนั้นเราคิดว่าผู้หญิงเขารักเรา
เขาเลือกเรา
ใช่ครับ
เขาเลือกเราแล้ว
ใช่ครับแล้วพี่ไม้ก็เดินมาบอกผมว่ามึงจะเอายังไง มึงจะหยุดไหมถ้ามึงไม่หยุดกูจะหยุดมึงเองแล้วแบบรูดซิปจับปืนเนี่ย
เห็นว่าเป็นปืนชัดๆนะ
เป็นปืนครับที่ตำรวจมาเนี่ยผมไปคุยกับตำรวจตำรวจถามว่าใครเป็นคนแจ้งความมีผู้หญิงโทรไปน่าเป็นเจ้าของบ้านแม่ใจดีก็เลยยอมให้ตำรวจเข้าไปค้นบ้านพอไปค้นบ้านก็ไปเจอปืนตำรวจจริงๆเขาก็จะช่วยในการที่ไม่ดำเนินคดีอะไรเงี้ยผู้หญิงเนี่ยเขามาขอร้องผมแล้วว่าไม่ให้ดำเนินคดี
คุณก็เลยไปลงบันทึกประจำวันที่โรงพัก
ใช่ผมเห็นว่าทางพี่หญิงอ่ะคุยกับพี่ไม้ด้วยว่าอ่าตอนเนี้ยคืออยากใช้เวลาอยู่กับผม
กรณีที่บุคคลทำให้อีกฝ่ายหนึ่งตกใจกลัวโดยมีอาวุธปืนมีโทษจำคุกห้าปี
ครับ
นะครับกรณีนี้เนี่ยมีการไปลงบันทึกประจำวันที่สน.หนองเพชรเกษมจริง
ครับ
และไอ้กรณีนี้ถ้าเกิดคุณจะหยิบคดีขึ้นมาสามารถทำได้
ครับ
นะครับเพราะมันเป็นคดีอาญาแผ่นดินพอผ่านไปเดือนนึงยังไงครับ
คือเหมือนเขาก็ติดต่อคุยกันโดยตลอดทีนี้ผมไปแอบฟังเรื่องการคุยโทรศัพท์ของเขาคือเขาไปบอกพี่ไม้ว่ารอหน่อยนะอะไรเงี้ยพอคุยกันบ่อยเราก็มาสรุปกันว่าอ่ะงั้นในเมื่อคุณยังชอบเขาคุณก็ ไปอยู่กับเขาตกลงกันว่าวันที่สิบเก้าเมษายนเนี่ยคือเราจะแยกกัน เพราะว่าเขาจะต้องไปทำงานที่ต่างประเทศสิบวันก็สิบหกเนี่ยผมก็ มาคุยกับเขาผมด้วยความที่แบบเสียใจนะซื้อแอลกอฮอล์มาดื่มแล้วคือเขาพูดแต่เรื่องพี่ไม้เนี่ยให้ผมแบบกรอกหูผมตลอดหลังจากนั้นปุ๊บผมก็ขึ้นไปอาบน้ำปกติพอไปอาบน้ำเสร็จจะออกไปเนี่ยเขาถามผมว่าจะไปไหนผมบอกว่าผมไม่อยากอยู่อะผมจะไปแล้วเขาบอกว่าอ้าวทำไมไม่ใช้เวลาที่เหลือให้มีความสุขมากที่สุดอะไรเงี้ยแล้ววันที่สิบเก้าค่อยออกไปพร้อมกันทีเดียวโอ้ผมอยู่ไม่ไหวจนผมจะออกแล้วเนี่ยเขาให้ผู้จัดการเขาแล้วก็อ่าพอเป็นพ่อบ้านมาเอาโทรศัพท์ของผมคืนผมบอกผมไม่ให้อ่าถ้าแบบว่าจะมาเอาเนี่ยจะไลฟ์สดนะแต่เขาก็ไม่ยอมอยู่แล้วมาทวงตลอดเลยผมก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาไลฟ์สดจริงคือมันมีคนทุบเข้าด้านหลังแล้วก็ล็อกตัวผมอะไรเงี้ยโทรศัพท์มันก็เลยหล่นแล้วหน้าจอยังแตกเลยคือตำรวจมาเสร็จปุ๊บเขาก็บอกตำรวจว่าผมเนี่ยบุกรุกบ้านเขาเขาอ่ะก็ได้ได้โทรศัพท์ไปผมก็เห็นหญิงลีเอาโทรศัพท์ให้ตำรวจตำรวจก็ถือพอไปถึงโรงพักปุ๊บ เขาหญิงลีเป็นคนเอาเดลซิมมาให้ให้แค่ซิม
โทรศัพท์ได้คืนหรือยังครับ
ไม่ได้คืนครับ
สุดท้ายท้ายสุดตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาคุณ
ใช่ครับมาแจ้งเรื่องของอ่าบุกรุก
ในเวลากลางคืน
ยามวิกาลใช่ครับแต่มันก็มีหมายเรียกของเรื่องของการลักทรัพย์ผมมาผมผู้ต้องหาเขาระบุว่าเป็นกล้องถ่ายรูปกล้องที่ผมถ่ายรูปไว้เนี่ยเขาเคยมีการคุยกับผมว่าไอ้กล้องตัวนี้เบนซ์สามารถเอาไปรับงานถ่ายทำได้นะหรือว่าจะปล่อยเช่าก็ได้ตอนที่ผมรู้อ่ะคือหนึ่งเขาอ่ะมาบอกผมว่ากล้องหาย
ก็บอกว่า ให้ไปแจ้งความซะแต่เขาไม่แจ้งใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าแต่พอถึงเวลาเกิดเรื่องปุ๊บ เขาบอกว่าคุณเป็นคนขโมยกล้องไป
ใช่ครับผมยังงงอยู่เลยว่า
แล้วก็ไปแจ้งความคุณว่าคุณขโมยลักทรัพย์ถูกไหม
ใช่ครับ
แสดงว่าตอนนี้ทั้งสองฝั่งก็ต่างถือเรื่องของการ
ข้อกฎหมายคนคนละมุม
ข้อกฎหมายคนละมุม
ดังนั้นสรุปก็คือคุณคบกับเขาเนี่ยเพื่ออะไรครับ
ก็คือผมคบกับเขาเพื่อหนึ่งถามว่าทำงานก็เพื่องานนั่นแหละครับ
อืม
ใช่ไม่ได้โฟกัสเรื่องอื่นเลย
แล้วรักเขาไหมที่คบเนี่ยหรือยังไง
ช่วง ช่วงที่เขาอยู่มันรักอยู่แล้วพี่หนุ่ม
อืม
มันเริ่มผูกพัน
คือมันมีความสัมพันธ์คือหนึ่งแบบอยากมีครอบครัวผมอยากมีลูกกับผม